อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้พบกับคุณครูกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม วันนี้คุณครูจะมาสอนในสาระที่หนึ่ง ศาสนา ศีลธรรม จริยธรรม เรื่องศาสนาในประเทศไทยนะคะ โดยคุณครูรัชนีดานะคะ ในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ว่าศาสนาในประเทศไทยเนี่ยมีศาสนาอะไรกันบ้างนะคะ นอกจากศาสนาอิสลามแล้วยังจะมีคนนับถือศาสนาอะไรกันอีกบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันพร้อมๆกันเลยค่ะ
ร่วมด้วยช่วยคิด
ก่อนจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ ไหนนักเรียนลองสำรวจดูซิว่าในห้องของเราเนี่ยมีเพื่อนๆนับถือศาสนาอะไรกันบ้างนะอ่ะลองคิดคิดคิดว่าเพื่อนของเรานับถือศาสนาอะไรกันบ้างเอ่ย อ่ารู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าเพื่อนๆนับถือศาสนาอะไรกันบ้าง งั้นกลับเข้าสู่บทเรียนของเรานะคะ นักเรียนยังจำกันได้ใช่ไหมคะว่าประเทศไทยเนี่ยนับถือศาสนาพุทธเป็นหลัก นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ศาสนาอื่นๆอีกว่าจะมีศาสนาอะไรบ้าง นั้นติดตามกันค่ะ มาเริ่มต้นด้วยศาสนาแรกกันคือ ศาสนาพุทธนั่นเองค่ะ ศาสนาพุทธนะคะ ก็คือถือว่าเป็นศาสนาประจำชาติของประเทศไทย เพราะคนส่วนใหญ่ในประเทศไทยนับถือศาสนาพุทธนะคะ ศาสนาพุทธเนี่ยกำเนิดที่ประเทศอินเดียเองนั่นค่ะ เรียนรู้ว่าใครนะคือศาสดาของศาสนาพุทธ ศาสดาของศาสนาพุทธก็คือพระพุทธเจ้า แล้วก็คัมภีร์ของศาสนาพุทธก็คือคัมภีร์พระไตรปิฎกนั่นเองค่ะ
ช่วงนี้ชี้แนะ
น้องๆ คะ ผู้ที่นับถือศาสนาพุทธ เราเรียกว่าพุทธศาสนิกชนค่ะ
มาต่อกันด้วยศาสนาที่สองนั่นก็คือศาสนาอิสลามนะคะ ศาสนาอิสลามมีคนนับถือมากเป็นอันดับสองรองจากศาสนาพุทธนะคะ ศาสนาอิสลามกำเนิดที่เมืองเมกะประเทศซาอุดิอาระเบีย นักเรียนเคยไปไหมคะ?
อ่ามาดูกันว่าศาสดาของศาสนาอิสลามคือใครคะนักเรียน อ่าใช่แล้วคือนบีมูฮัมหมัดนั่นเองค่ะ นบีมูฮัมหมัดนะคะเป็นชาวอาหรับนะคะเกิดที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะคะคัมภีร์ของศาสนาอิสลามคือคัมภีร์อะไรคะที่เราอ่านอยู่ทุกวัน อ่าใช่แล้วคือคัมภีร์อัลกุรอานนั่นเองค่ะ
ช่วงนี้ชี้แนะ
น้องๆ คะ ผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามเรียกว่าชาวมุสลิมค่ะ
อ่าเราคือเรานับถือศาสนาอิสลาม แล้วเราจะเรียกเราก็คือชาวมุสลิมนะคะ ไม่ใช่ชาวอิสลามนะคะ อ่า ศาสนาต่อมาก็คือศาสนาคริสต์นั่นเองค่ะ ถึงแม้ศาสนาคริสต์เนี่ยจะมีคนไทยนับถือน้อย แต่ถ้าหากว่าเรานับจากประชากรทั่วโลกแล้ว ศาสนาคริสต์เนี่ยเป็นศาสนาที่มีคนนับถือมากที่สุดในโลกนะคะ ศาสนาคริสต์เนี่ยถือกำเนิดที่ดินแดนปาเลสไตน์ อ่าต่อไปศาสดาของศาสนาคริสต์ก็คือใครคะนักเรียนค่ะคือพระเยซูนั่นเองค่ะ แล้วก็คัมภีร์ของศาสนาคริสต์ก็คือคัมภีร์ไบเบิลนั่นเองค่ะ ศาสนาสุดท้ายกันแล้วนะคะนักเรียนก็คือศาสนาฮินดู เดิมศาสนานี้มีชื่อว่าศาสนาพราหมณ์ฮินดู เป็นศาสนาที่เก่าแก่ที่สุดของชาวอารยัน ศาสนาฮินดูเกิดขึ้นที่ประเทศอินเดีย ศาสนานี้จะมีความแตกต่างจากสามศาสนาที่คุณครูได้เอ่ยไปเพราะว่าศาสนานี้จะไม่มีศาสดา แต่ผู้ที่นับถือศาสนานี้นะคะจะนับถือเทพเจ้าสามองค์นะคะก็คือได้แก่พระพรหม พระศิวะ และพระนารายณ์ ศาสนานี้ก็มีคัมภีร์เหมือนกันนะคะก็มีคัมภีร์สี่คัมภีร์ก็คือคัมภีร์พระเวทคัมภีร์พรามณะคัมภีร์อุปนิษัทแล้วก็คัมภีร์อรัญญกะ กันไปแล้วนะคะสำหรับสี่ศาสนาที่มีคนนับถือในประเทศไทยก็คือ หนึ่ง ศาสนาพุทธ สอง ศาสนาอิสลาม สาม ศาสนาคริสต์ และสุดท้าย สี่ ศาสนาฮินดูนั่นเองนะคะ ไม่ว่าเราจะนับถือศาสนาที่แตกต่างกัน แต่มนุษย์เราเนี่ยก็สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าทุกศาสนาเนี่ยสอนให้ทุกคนเป็นคนดีนั่นเองอ่าอ่าเรียนจบกันไปแล้ว นักเรียนอย่าลืมไปทำใบงานที่คุณครูแจกกันด้วยนะคะจบกันไปแล้วนะคะสำหรับรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะค่ะก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านไอบาตูนะคะที่ให้ความสำคัญในการเรียนออนไลน์ในครั้งนี้และให้นักเรียนได้เรียนรู้ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะคุณครูขอให้นักเรียนอยู่บ้านดูแลรักษาตัวเองให้ดีๆนะคะพบกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์